ได้ได้ดูยังได้ดู
เจอไหม
ได้ดูเล็กน้อย
นี่ดูยังครับ
ได้ดูเล็กน้อยครับ
ดูเล็กน้อย ช่องเก้าด่วน คือพวกนี้เป็นเครื่องมือแบบ แต่บอกว่ากระจอกก็ได้ไงใช่ไหมเพราะมันไม่มีงบมันมันมาดัดแปลงเอาเครื่องฉายมาต่อก็ก็ถ้าเป็นเทเลซีมันหกสิบล้านอ่ะ อันนี้มันเป็นระดับหมื่น แต่ก็ทำให้พอบริการได้ดูได้เท่านั้นเองนะก็ทำ
เราทุกที่มีปัญหางบประมาณหมด
ไม่น่าจะมีคือเงินมีแต่เขายังไม่ให้มา ของผมนี่เงินไม่มี
เขามองว่าอย่างอื่นมันสำคัญกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง ต้องคุยคุณประสาน แล้วก็ คือมันแต่ถ้าฟิล์มมันยากมันต้องมีห้องเย็นเก็บ เข้าไปดูที่ ที่นี่ก็ เราก็ต้องดัดแปลงทาง
เครื่องนี้เครื่องอะไรเครื่องนี้ ที่อะไรที่ที่อะไร ไม่ได้จริงๆหน้าอะไรไม่รู้ หน้าอะไร เทวีบริการแล้วเหรอ
เออ มันไม่อยากไปเลยแต่ต้องไป
เฮ้ย
เอายังได้ยัง จะได้เทใส่เครื่องนี้มั่ง
คง
ส่วนใหญ่มันเป็นหนังเหมือนเหมือนกับเป็นใช้น้ำมันนะเพราะ
หนาเขาพยายามให้ลงมาเลย นะลง
ในอุตสาหกรรมมันมีเครื่องฉายมีอะไรอยู่เยอะมันมันเปลี่ยน
เป็นวันเลย
อ๋อ
ได้ทันที เปลี่ยนได้ทันที เดี๋ยวผมพาไปดูพิพิธภัณฑ์ที่หนึ่งนะเพื่อเพื่อจะให้อยากทำพิพิธภัณฑ์ เอาพีรพลไปดูด้วยไหม
ครับ
เนี่ย